สวัสดีครับเซลล์ต้อมนะครับ วันนี้จะพามาชมชุดแปลงหน้า มาเจตี้ชุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาชมด้านหน้า ชุดนี้อยู่ที่ราคา 165,000 นะครับว่าได้อะไรบ้าง อันดับแรกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวไฟหน้า Cross Eye LED นะครับ เป็นไฟหน้าของ มาเจตี้ของใหม่แกะกล่องนะครับ ก็จะได้ กันชนหน้าตัวนี้ก็เป็นกระจังก็จะเป็นชุดโครเมียมนะครับ ก็จะมีตัวนี้ชุดบนชุดล่าง ครับ เดี๋ยวผมพามาดูตัวนี้ ครับก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นไฟตัดหมอกตัวนี้เป็น LED นะครับแล้วพร้อมด้วยเซ็นเซอร์หน้าตัวนี้เซ็นเซอร์หน้ามาด้วย แล้วก็ กันชนหน้าตัวนี้นะครับก็จะไม่เหมือนตัว standard มาจาก Hiace นะครับเพราะว่าตัว Hiace เนี่ยมันจะไม่มีชุดเว้าชุดนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นกันชนที่มาจากมาเจตี้นะครับก็จะมีชุดเว้าตัวนี้ก็ รองรับกับตัวชุดแปลงชุดนี้พอดีนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมพามาชมด้านข้าง ครับพอด้านข้าง ตัวนี้ล้อ standard ของเขาก็จะมาเป็นล้อ 16 ครับจะเป็นกระทะฝาครอบทีนี้ลูกค้าพอดีคันนี้ลูกค้าเขาเปลี่ยนเป็นล้อแม็กขอบ 18 นะครับขอบ 18 ตัวนี้ก็หล่อๆเลย ครับแล้วส่วนประตูเดิมของเขาก็จะเป็น จะไม่มีไฟฟ้าก็จะเป็น manual แต่ตัวนี้ลูกค้าก็ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับ เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้า ตอนนี้มีระบบเซ็นเซอร์ตัวกันหนีบ ให้ด้วยนะครับ อยู่ที่ราคา 42,000 บาท พร้อมรับประกัน การติดตั้งนะครับ ตัวนี้ ครับเดี๋ยวมาดูด้านท้าย ส่วนด้านท้ายของเรานะครับ ประตูตัวนี้ก็ฝาท้ายก็จะเปิดธรรมดา ลูกค้าสามารถเพิ่มเติมเป็นฝาท้ายไฟฟ้าได้ครับที่ราคา 20,000 บาท พร้อมรับประกันงาน ครับ 20,000 บาทเท่านั้น ครับเดี๋ยวผมพามาดูภายในตัวนี้ standard ของเขาก็จะไม่มีจอ ครับ รถคันนี้ ติดตั้งจอ ทัชสกรีน 7 นิ้วนะครับ พร้อมกล้องหน้ากล้องหลังในราคา 16,000 บาท ครับ 16,000 บาทเอง ลูกค้า สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ หรือว่าจะแต่งแบบไหนก็สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ตัวนี้ ครับขอบคุณครับผม